โอ้ควันโขมงเลยครับ ไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ ข้างหน้านะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็มีควันโขมงขึ้นมาเลยนะครับ เป็นควันอะไรไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้บริเวณตรงนี้เป็นแยกไหนครับเนี่ย อำเภอขุขันธ์ใช่แยกนาเจริญไหม น่าจะใช่นะครับ โอ้ควันลานยางนะครับ บริเวณนี้ก็คือ สี่แยกนาเจริญนะครับสี่แยกนาเจริญอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ เขาเรียกว่าแยกนาเจริญนะครับคุณผู้ชมตรงนี้เป็นแยกขนาดใหญ่นะครับ โอ้มีรถทหารด้วยครับข้างหน้า นี่คือแยกนาเจริญนะครับคุณผู้ชมครับ แยกนาเจริญอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่แยกนาเจริญผมเลี้ยวมาแยกนาเจริญเพื่อที่จะลัดออกไปยัง อำเภอขุขันธ์นะครับนี่ลัดไป 16 กิโลเองนะครับ ไปอำเภอ ขุขันธ์นะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ Sisaket Channel ครับ สวัสดีครับ